ก็ตอนนี้ตำรวจมาฮะ ตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจดักมาข้างหน้า อีกสองคันที่มาด้วยกันก็กลับไปเราพอดีซอยเข้ามาในป่าก็เข้ามาเลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเองดิ
โอเคครับก็กราบสวัสดีฮะ ก็วันนี้ก็อยู่กับช่อง PeE WahnCing เหมือนเดิม ก็ เปิดตัวแปลกๆ วันนี้ ก็ขออภัยฮะก็วันนี้มีทริปที่ โพนาแก้วฮะ วันนี้ก็ไม่ได้เอาวันแดงไปเอา ร้อยสิบของน้องภูมิวันนั้นไป ก็อาจจะเปิดตัวแปลกๆนะเพราะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าว ยังไม่นอนเลย เติมเติมทั้งคืนอ่ะ ตีสี่ก็ไปกรีดยางตีห้าเสร็จ ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็เดี๋ยว รอเพื่อนอยู่พวกไอ้พวกนายหามน้อยพวกป๋าต่ออ่ะ ช้าชิบหายไอ้พวกนี้ บอกเราว่าจะขึ้นมาตั้งแต่ตีห้าแล้วเราก็มารอแบบข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย โอเคเดี๋ยวรอพวกมันมาก่อน เจอกันฮะ ที่โพนาแก้ว ก็ โอเคฮะก็เดี๋ยวจะถ่ายตอนไปให้ดูก็วันนี้ก็อาจจะไม่เยอะฮะไปก็สี่ห้าคันได้ เดี๋ยวเจอตอน ขี่รถไปเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวตอนร่วมกับเพื่อนเดี๋ยวให้ดูอีกที เพื่อนไปก่อนแล้ว ไปไม่รอเลย ตามทันไม่รู้ ก็ตอนนี้ก็เกิดปัญหาแล้ว เพราะข้าวมันไก่ คือเพื่อนไปก่อนแล้ว ไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้ก็มาดูควายเล่นก่อนว่าจะลงไปเลี้ยงควายอยู่ เกิดปัญหาแล้วต้องตามเพื่อนไม่รู้เพื่อนอยู่ไหนทางที่ไปที่เราจะไปก็ยังไม่รู้เลยโอเคเดี๋ยวรีบตามไปก่อน มาแล้ว กูว่าแม่งสิบ่รอด โอ้ตอนนี้ก็มาถึงงานแล้วก็กำลังจะตั้งขบวนนะ
มันมีอย่างตั้งแล้ว
ดูแต่รถคนอื่นรถตัวเองก็ไม่รอดเหมือนกัน
แปลว่าอะไรวะ
อะ ตากล้องตากล้องตกรถ ก็ ตอนนี้ก็กำลังตั้งขบวนเข้าไปฮะเป็นวัดป่า
คนโคตรเยอะอ่ะ
ไม่รอดครับไม่รอดไม่รอด
คนโคตรเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูแดกเดี๋ยวกูแดกคันนี้ให้ดูในเจ้าของรถมัน นี่ครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ทาแป้งมานะ นี่เนี่ยกล่องไฟไหม้จะไอ้สู้หรอ
อืม โคตรเตอะอ่ะ ดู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 ดิดูดิ อืมเย็ดแม่
ฝุ่นเกิมเลย โอเคแล้วนี่ก็เป็นสถานที่ที่เราจอดรถนะ
เอาละ
ก็ไฟไหม้ฮะก็ กำลังรวมตัวกันวันนี้ก็กลุ่มกันไม่เยอะฮะ แต่ก่อนนี่มากันเยอะวันนี้ก็มากันนิดเดียวมากันแค่สองสามกลุ่มเองกลุ่มนครกับกลุ่มสกล เนี่ยเอ้ยดูหญิงดิดูดูดูหญิงนู่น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 
เย็ด รู้สึกยังไงกับทริปนี้ครับ
โอ้ครับรถแดงหมดเลยครับ
ล้างมาดีๆนี่โอดูดิ
ล้างมาดีๆครับรถแดงหมดเลยนะครับ
โคตรเตอะอ่ะ โคตรเตอะอ่ะดูดิดูดิดูดิ โคตรเตอะอ่ะ
พอสองร้อยปะ
บ่ครับ
แล้วได้เท่าไหร่เนี่ย
นี่คือมาถ่ายคนดังครับ
โอ้ย
เย็ดมากับเขาด้วย เย็ดสภาพคนเนี้ยบอ่ะ
อายุเท่าไหร่นี่
สิบเอ็ดครับ
โอ้มีผู้สาวแล้วปะ
บ่ครับ
โอ้หาให้เลย ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆนะ หมดละหมดละ น่าจะหมดแล้วนะ ดูดีดูดีดูดีโอ้ย เย็ดตึงๆอ่ะตึงๆนะ ฮะเขาเรียกว่าอะไร
ส้นมองโฮม เขาเอิ้นว่าส้นมองโฮม
สวัสดีครับ
เย้ตึงๆ
เน้นขอบ โมเน้นหน้ายางเน้นขอบ
คนดังครับคนดัง ไหนไหนขอดูเสื้อหน่อยครับ
บ่แม่นเสื้อผมครับ อันนี้ เสื้อเขาจะเอามาให้ครับ
อืม
<laughs>
เอาไปข้างในนะ
ซื้อได้ครับ อุดหนุนได้ เสื้ออยู่ฝั่งลาวครับ สั่งได้นะ
หาเงินมาใส่นี่แต่งรถนี่ ฮะ
ใต้คอมเมนต์นะ
ใส่คอมเมนต์นี่
อ๋อใต้คอมเมนต์
เออ
คอมเมนต์
เอาดีๆหาเงินมาจากไหนครับแต่งรถ
เก็บอันเงินอัน เงินออม
เงินไปโรงเรียนครับ
เงินออมเงินออม
ได้วันละเท่าไหร่ไปโรงเรียน
วันละสี่สิบครับ
คนละสาว
นี่ฮะเป็นตัวอย่างฮะสำหรับเด็กๆนะไม่ต้องออกไปซื้อยาสูบยาสูบสูบ
เออ
เห็นไว้เท่านี้นี่สูบบุหรี่โคตรจัด
ซ่องยังครับ
PeE WahnCing ครับ เข้าไปดูได้
YouTube ป่ะครับ
แมน
ทิ้งทำไมทิ้งทำไม รู้เปล่าคนขับมันขับยากนะ ไม่ได้เรื่องเลยไม่จบหลักสูตรเลย
เฮีย
เนี่ย
เฮีย
ดูสาว
ดูสาวๆนี่
ๆดูโคตรเยอะ มีรถด้วยฮะโลละร้อย โลละร้อยฮะโลละร้อย
น็อกน็อกน็อกละสาม
ครับก็หลังจากที่ทำบุญกันเสร็จก็ทยอยกันกลับเป็นบางกลุ่มแล้วนะ ก็คือ ตำรวจมันลง ตำรวจมันลงด้วยไง บางกลุ่มก็โดนตำรวจจับก็มีครับงานก็แอบจัดนะเพราะว่ามันจัดแบบ ใหญ่ไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้ตำรวจมัน ยังลงอยู่ก็คือ มาทำบุญบริจาคอะไรเสร็จก็รีบกลับเลย ก็ทางก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะ วันนี้ไม่ได้เอากล้องติดหมวกมา คือมันเสีย ก็เลยเอาโทรศัพท์ถ่ายเอา ก็ขออภัยในบางคลิปฮะ ฝุ่นเตอร์เลยโอ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห อ๋อตำรวจลงแล้วตำรวจลงแล้วรีบกลับก่อน ก็ของเราชิวๆฮะ ท่อเราไม่ดัง รถเจเคทำน้อย โอเคฮะของเราก็จะกลับทางเก่านะอีกกลุ่มก็กลับไปอีกทางหนึ่ง ก็คือพวกไอ้รถแรงๆลูกโตๆอ่ะก็ไปทางที่เขาวิ่ง วิ่งกันนะของเราก็รถมีปัญหาก็เลยกลับทางนี้ดีกว่า นะ ไปทำน้อย บอบอบอกลับทางนี้แหละ
ก็ตอนนี้ตำรวจมาฮะก็ของเราชิวๆฮะ ก็เราไม่ดัง ลงไปลงไปเอารถเอารถนอนลง เอาผู้เข้าไปเข้าไปเขาเจ้าเร็วเห็น อันยูยูไปยูไป นี่เข้ามาเร็วยูไป เจ้าเหลียวเข้ามาอยู่โค้งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรามาทำอะไรกันนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ้าดักเจ้าดัก มอบลงมอบลงมอบลง
เขาจะไม่เจอ
แม่อยู่บ่
เขาจะมีสายบอกเลยนะ
อืม
ฮวนฮวน
เรามาทำอะไรกัน
<laughs> ตายตายตาย
ดังอีกแล้วคลิปนี้
บ่ไหวบ่ไหวโอ้ย
เรามาทำอะไรกันที่นี่
โอ้โห จบกันทริปนี้ ถนนใหญ่ตรงนู้นนะ คือ
ตำรวจดักมาข้างหน้า อีกสองคันที่มาด้วยกันก็กลับไป เราพอดีเห็นสอยเข้ามาในป่าก็เข้ามาเลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ไม่ไหว โอเค เดี๋ยวขอแอบแป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ ตำรวจมาตำรวจมา
โอ้โห ดูกางเกงดิ โอ้โห
ตาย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  โอ้ยโอ้รถจนล้ม
อุ้ยดูรถดิดูรถดิเป็นไรวะ
โอ้รถจนล้ม
ดูฮะถนนใหญ่
โอ้ย
สภาพหลังหลังจากออกจากป่า ถามความรู้สึกนะครับ
โคตรร้อนอ่ะแบบ ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้อ่ะเออ
ถาม ถามความรู้สึกตอนที่ว่าลงไปตอนขี่รถลงป่าหน่อยมันเป็นยังไง
โอ้ยจนเหวอเนาะค่อยลงไป
อ่า
จนเหวอ
แต่ว่าอาการอาการเป็นยังไงตื่นเต้นไหมคิดอะไรไม่ออกเลยใช่ไหม
เออ เออคิดอะไรไม่ออกเลยแบบเหวอเลย
อืม
ตอนนี้ก็ ออกมาจากป่าแล้วนะ ถามถามความรู้สึกนะครับ
ก็
เป็นยังไงตอนเข้าไป
แบบตื่นเต้นฮะแต่ก็แบบยังมีสติ แต่เพื่อนอีกสองคนที่เขาวนรถกลับเนาะ ก็เห็นวิ่งไปไม่รู้จะทันหรือเปล่าน่าจะกลับเข้าไปในงานแต่ว่า มีสติไง ไหวตัวทันมันเป็นเส้นทางที่ผมไปตัดอ้อยตลอด
อืม
แบบว่า ก็ผู้รอดชีวิตที่ไปด้วยกัน หกเจ็ดคันเนาะก็เหลือแค่นี้ อีก ประมาณ สามคันน่าจะไปอีกเส้นหนึ่งมั้งเส้นที่ว่าเขาแข่งรถกันน่ะไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่ว่าพวกผมมาเส้นนี้ก็ผู้รอดชีวิตมีแค่ผมกับตากล้อง แต่ว่า โอ้โหดูกางเกงนี่ <laughs> เปื้อนหมด
โคตรเปื้อนอ่ะดูดิ โอ้สภาพรถดูดิ สภาพรถดิ รถรถรถแบบเบิ้ลเองอ่ะ ดูดิ รถเบิ้ลเองเลย
แบบว่า ไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าจะเป็นสถานการณ์แบบนี้แบบโอ้โห คิดแล้วน่าถ้าเราอยู่ในงานน่ะมันไม่เป็นไรมั้ยเพราะว่ามันเขาคุยกันไว้ อะไรหมดแล้ว แต่ถ้าหลังออกจากงานต้องระวังตัวเองนี่แหละ save ตัวเอง ไหวพริบครับ มันเป็นเส้นทางตัดอ้อยนะ ฝึกไว้น้องๆ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก หมอบในป่า แอบตำรวจ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PeE WahnCing ด้วย ก็คลิปนี้ หนีตำรวจ ขอบคุณครับ